ตะลึงตา ภรรยาแซมยุรนันท์ยิ่งนับวันยิ่งสวยและแซ่บสุดๆ เป็นคู่รักที่มีลูกแล้วและไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปีก็สวยหล่อไม่มีเปลี่ยนระหว่างแซมยุรนันท์ ภมรมนตรี นักแสดงชื่อดังมากฝีมือและภรรยา มุกมาริสาภมรมนตรี เราจะเห็นโมเมนต์สวีทของพวกเขาอยู่เรื่อยๆและวันนี้เราจะพาทุกคนไปส่องความสวยของสาวมุกกันค่ะ ที่ล่าสุดทั้งคู่ได้ควงแขนไปงานแต่งด้วยกัน แต่งสวยหล่อทั้งเสื้อผ้าหน้าผม ที่หนุ่มแซมได้โพสต์ภาพคู่ภรรยาลงอินสตาแกรมส่วนตัว แอทแซมยุรานุนพร้อมแคปชั่นอีโมจิหัวใจสีแดงสอง ดวงงานนี้แฟนคลับแห่กดไลค์และคอมเมนต์ชมความสวยหล่อจำนวนมากเลยล่ะค่ะ